สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็นะครับมีเหรียญกษาปณ์นะครับ ชนิดราคา1 บาทนะครับ ในรัชกาลที่ 9เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ ซึ่งเหรียญแรกนะครับ คือเหรียญนะครับ ที่ระลึกนะครับกีฬาแหลมทองครั้งที่ 8 นะครับ ผลิตจำนวนนะครับ3 ล้านเหรียญนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกในการแข่งขันนะครับ กีฬาแหลมทองครั้งที่ 8 นะครับ ที่จัดขึ้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ ด้านหน้าจะเป็นพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 และพระนางเจ้า สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ เป็นเหรียญราคาชนิด 1 บาทนะครับเนื้อคิวโปนิกเกิลนะครับ เมื่อปีผลิตเมื่อปีพ.ศ. 2518 นะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่3 ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งนะครับ จัดได้ว่านะครับ นี่คือเหรียญ1 บาทนะครับ อันดับแรกนะครับ ที่ผลิตนะครับในจำนวนที่น้อยนะครับ จัดได้ว่าเป็นเหรียญ1 บาทที่ระลึกนะครับ ที่หายากนะครับอีก1เหรียญนะครับ ซึ่งจัดอยู่ในชุดเหรียญชุดนี้นะครับ ด้านหลังจะเป็นตาสัญลักษณ์นะครับตาสัญลักษณ์นี้ก็คือตาสัญลักษณ์ของกีฬาแหลมทองนะครับ กีฬาแหลมทองครั้งที่ 8 นะครับ จัดขึ้นที่กรุงเทพที่ปัจจุบันนี้แหละเป็นกีฬาซีเกมนี่แหละครับ แต่ก่อนนะครับเขาเรียกว่ากีฬาแหลมทองนะครับ ซึ่งในหลวงก็เคยลงแข่งขันในประเภทเรือใบและก็ได้เหรียญทองมาแล้วด้วยนะครับ เหรียญนี้จึง เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ ที่เป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ที่ทรงคุณค่านะครับ ครั้งหนึ่งนะครับของประเทศไทยนะครับ ที่มี ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ทรงเป็นผู้มี ความสามารถมีพระปรีชาด้านการกีฬานะครับ ผู้หนึ่งเป็นแบบอย่างให้กับ คนต่อไปครับ เหรียญที่2นะครับ นี่คือนะครับเหรียญที่ระลึกนะครับพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญนะครับ ปี 2515 นะครับ ซึ่งนะครับด้านหน้านะครับจะเป็น พระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นพระเศียรเล็กนะครับ ผลิตเมื่อปีพ.ศ. 2515 นะครับเนื้อคิวโปนิกเกิลนะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่ 9 ล้านเหรียญนะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่ 9 ล้านเหรียญนะครับ ด้านหลังนะครับ จะเป็นนะครับสัญลักษณ์นะครับ ในพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญนะครับ จะ เป็นนะครับ สัญลักษณ์พิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญนะครับ เป็นเนื้อคิวโปนิกเกิลนะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่ 9 ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งนะครับผลิตออกมาแล้วก็นำออกมา แจกจ่ายแจกให้ประชาชนนะครับ ในที่ไปร่วมพิธีนะครับ ที่ท้องสนามหลวงนะครับ นับว่าเป็นเหรียญทรงคุณค่านะครับ เป็นการบันทึกประวัติศาสตร์นะครับ ในการทำประกอบพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับ ใน สมเด็จในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ คือ ที่ประกอบพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญในปี พ.ศ. 2515 นะครับ เนื้อคิวโปนิกเกิลนะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญที่ 3 นะครับ เป็นเหรียญนะครับ เหรียญสถาปนาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะครับ ปี 2515 นะครับ ด้านหน้าจะเป็นพระบรมรูปนะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับ เมื่อครั้งยังเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะครับ จัดสร้างปี 2515 นะครับจำนวน 9 ล้านเหรียญนะครับ เป็นราคาชิ้นราคา 1 บาทนะครับ เป็นเนื้อคิวโปนิกเกิลนะครับ ด้านหน้าจะเป็นพระบรมรูป ในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้านหลังจะเป็นตาสัญลักษณ์นะครับ ของพระองค์ท่านนะครับ เหรียญนี้นะครับจะได้ว่าเป็นเหรียญพิเศษนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญ แบบนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญแบบนะครับ เป็นเนื้อคิวโปนิกเกิลนะครับ ลักษณะจะคล้ายๆเหรียญขัดเงานะครับ จัดว่าเป็นเหรียญที่หนึ่งที่น่าสะสมนะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญนะครับ 1 บาทนะครับ กีฬาซีเกมนะครับ กีฬาซีเกมครั้งที่ 8 นะครับ ที่จัดขึ้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2520 นะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่ 5 ล้านเหรียญนะครับ เป็นเนื้อคิวโปนิกเกิลนะครับ ด้านหน้าจะเป็นพระบรมรูปในหลวงกับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ ด้านหลังจะเป็นตราสัญลักษณ์นะครับ ซีเกมนะครับ ครั้งที่ 8 นะครับ ที่จัดขึ้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ เมื่อปีพุทธศักราช 2520 นะครับ ซึ่งประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพการแข่งขันนะครับ เหรียญนี้นะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่ 5 ล้านเหรียญนะครับ จัดได้ว่านะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ที่นะครับหายากนะครับ และทรงคุณค่านะครับเหรียญหนึ่งนะครับ น่าสะสมนะครับ ถ้าจัดอยู่รวมอยู่ในชุดนี้เช่นเดียวกันนะครับ ได้จัดมารวมไว้ในชุด เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกชนิดราคา 1 บาทนี้นะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญสถาปนาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ ในปีพ.ศ. 2520 นะครับ ผลิตจำนวน 5 ล้านเหรียญนะครับ และก็เหรียญนะครับ สมเด็จพระเทพทรงสำเร็จการศึกษานะครับ ในปีพ.ศ. 2520 นะครับ ผลิตจำนวน 9 ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งนะครับในเหรียญ สถาปนาสมเด็จพระเทพนั้นนะครับ จะเป็นเนื้อคิวโปนิกเกิลนะครับ เป็นเหรียญแบบนะครับ เหรียญชนิดพิเศษนะครับ เป็นเหรียญ varnish coin เป็นเหรียญขัดเงานะครับ แล้วก็เหรียญที่ 2 ที่เป็นเหรียญสำเร็จการศึกษานะครับ ผลิตในปี 2520 นะครับจำนวน 9 ล้านเหรียญนะครับ เป็นเนื้อคิวโปนิกเกิลนะครับ เป็นชนิดราคา 1 บาทนะครับ นี่นะครับจัดว่าเป็นเหรียญนะครับ ที่หายากนะครับ น่าสะสมนะครับ ก็ถูกจัดมาอยู่ในเหรียญชุด พิเศษราคา 1 บาทนี้นะครับ เหรียญชุดพิเศษเหรียญที่ระลึกชุดละ ราคา 1 บาทนะครับ น่าสะสมนะครับ ถ้าใครมีครบทุกเหรียญนี้นะครับ ครบชุดนี้นะครับ ชุดละ 2,000 บาทนะครับ ในเหรียญชุดนี้นะครับ เหรียญต่อไปนะครับ จะเป็นเหรียญนะครับ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะครับหรือรัชกาลที่ 10นะครับทรงสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเสนาธิการทหาร บกนะครับ เหรียญนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็นเหรียญชนิดพิเศษนะครับ เนื้อคิวโปนิกเกิลนะครับเหรียญขัดคล้ายๆเหรียญขัดเงานะครับ เป็นเหรียญ จบโรงเรียนเสนาธิการทหารนะครับ และเหรียญที่2นะครับเป็นเหรียญ นะครับ1 บาทนะครับ วันอาหารโลกนะครับ ด้านหน้าจะเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ซึ่งทั้ง2เหรียญนี้นะครับ จะเป็นเหรียญนะครับ แบบ ชนิดพิเศษนะครับ หรือเหรียญ varnish coin นะครับ เป็นเหรียญขัดเงานะครับ ชนิดราคา 1 บาทนะครับ ผลิตในปี 2521 นะครับ จำนวนการผลิตนะครับ เหรียญละ 5 ล้านนะครับ อย่างละ 5 ล้านเหรียญนะครับ สวยงามนะครับ หายากนะครับ จัดอยู่ในชุดเหรียญ1 บาทชนิดพิเศษนี้เช่นเดียวกันนะครับ ชุดนี้นะครับรวมทั้งชุดนะครับ ราคา 2,000 บาทนะครับ ถ้าใครมีนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะ นี้นะครับ ไปขายร้านไหนก็ได้นะครับ ชุดละ 2,000 บาทนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียง